The Journey My Path.
Hello Day 3วันนี้จะไปไหนตามใจไกด์เลย ทริปนี้ขอบคุณไกด์กิตติมศักดิ์ของเรา มิสเตอร์ไซมอน ที่แนะนำและพาเราเที่ยว
ทีเดียว
ที่นี่เขาเป็นเขากินแบบนี้กันเนาะเขาแบบหลายๆอย่างโน่นนี่นั่นเออ
แบบเดินกินแบบประหยัดเวลาไง
อืม เนี่ยไข่
โอเคไหม
ยังไม่ได้กลืนอยู่แป๊บนึง
อ๋อยังไม่ได้กลืนขอชิมหน่อย
อืม มันมีตุยได้อยู่ แต่ว่ามันมีผักมันมีต้นหอม
มันมีกลิ่นต้นหอมเลย อุ้ยแต่แป้งอร่อยเบคอนอร่อย
อืม อืม
รสชาติคือแป้งเบคอน
อืม
ไข่
อืม
แต่มีผักโอเค อร่อยอร่อยเท่าไหร่นะชิ้นละ
55
55
ถ้าคนไม่ชอบผักก็
อาหารเช้า
ถ้าคนไม่ชอบผักอย่างฉัน
ไม่อ่ะ
ก็จะไอ้นี่นิดนึง
ไม่ผ่าน
ที่แรกของเราวันนี้ไปกันที่ tamsui เป็นเมืองท่องเที่ยวชายทะเล อยู่ทางเหนือของ taiwan เราสามารถเดินทางได้ง่ายๆ ด้วยรถไฟสายสีแดง สุดสายที่สถานี tamsui เลย
นี่แต่ละลายไม่เหมือนกัน
เอาจริงเหรอ
ใช่แต่ละสถานีไม่เหมือนกัน
สีแดงนะ
เออ
อยู่
ไปรถเมล์สายที่6มีสะพานความรัก ไปขอความรัก
พอไหม
แล้วก็มีโบสถ์ ไปดู
นอกจากจะมีวิวทะเลแล้ว tamsui หรือตั้นสุยยังเป็นเมืองเก่าที่สวยงาม พอมาถึงไกด์พาเราไปที่ถนนโบราณ tamsui ซึ่งเป็นอีกถนนคนเดินยอดฮิต ทั้งในหมู่ชาวต่างชาติและคน taiwan เอง วันที่เราไปอุณหภูมิน่าจะเกิน 20 องศาค่อนข้างร้อนนิดนึง ถนนแห่งนี้เต็มไปด้วยร้านอาหารที่หลากหลาย และสินค้าพื้นเมืองเต็มสองข้างทาง
ช็อกโกแลต
Sweet chocolate, sweet chocolate.
Okay. You tell me the number.
One, four,
Chocolate 4.
four.
Number 4 is
How much?
Cup or cone?
อ๋อ
Corn,
Cone.
corn.
$80.
Okay.
อันนี้เขาคนนี้อากาศร้อน
ไม่ใช่ออกละ
ใช่ใช่อันเนี้ยอากาศร้อน
เลยทำ YouTube เออ
โปโป
อย่าบอกว่าทำ YouTube ไอเขามีคนตามอยู่10 คน
เออ ทำ YouTube เนี่ยไปด้วยกินรสชาตินั้นอร่อยเดี๋ยวฉันชิมก่อน
ช็อกโกแลตคือถูกต้อง
เหรอ
เป็นช็อกโกแลตที่ถูกต้อง
เขาบอกว่าเป็นไอศครีมแท้
ใช่ก็เมื่อ มันมีไอเนี้ยอะไรวะ ไม่มีไอ้นี่
เดี๋ยวกินร้อนๆคนละสองลูก
กินแล้ว โอ้
ควันขึ้นเลย
โอ้โห
ควันขึ้น
คนละสามลูกแล้วกัน
ไม่เราสองพอ
สอง ยังมีอย่างอื่นอีกต้องกิน
ศูนย์สามเออ
ต้องกินกับขิงแล้วก็คือซอส
อีกอะ อ๋อเหรอ
พริก
อืม
อ่ะใครจะเป็น
อ่ะ
มากินก่อน
หน่วยกล้าตาย
โน แล้วมันร้อนมันร้อน
โน
มันร้อนอ่ะ
น่ะ
มันต้องกินร้อนๆด้วยนะ
ฉันกินก่อนเลย
กระจายกระจาย
ไส้อะไรบ้างอะคะ
หมู
อย่างเดียว
หมูอย่างเดียว
โอเคจบ
ตอนนี้หน่อย
เออเอาสุดกินก่อน
จัดไปเลยค่ะ
หน่อย
กินร้อนๆมันอร่อยมันจะร้อนมากนะ
มีหน่วยกล้าตายแล้วหนึ่ง
อร่อยมากมาย ร้อน งั้นรอก่อน
รอก่อน
รอก่อน
ถือแกถือไว้ก่อน
เออ
มีน้ำเปล่านะเรามีน้ำเปล่านะ
ร้อนไหม เออ มามามาเราถือให้ก่อนอุ๊ยร้อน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 
ใช่ครับ
阿嬷冰箱都会冰一瓶有没有？烫伤、湿疹、荨麻疹、皮肤干痒都很好用。
180 有没有样品试用品看一下？
因为这个打开要冰冰箱，你是台湾人吗？啊，对对，那以前阿嬷冰箱都会冰一瓶的，就是
哦，对对。那你有没有打开过的？都没有。啊，
里面就跟阿嬷以前的古早味的
这多少？
都一大瓶的500，买两瓶大瓶送一瓶小的，
อันนี้บอก500อันนี้กระปุกละ180
อ๋อ เหรอก ระปุกเล็ก
แต่ไฟไหม้น้ำร้อนลวก
就跟你小时候用的那个都一模一样。
อ๋อ
烫伤的也可以擦。
对对对对对，主要就是烫伤。
那它像它这个嘞，
อันนี้นี่
像它这个会好吗？
啊会
ได้มันหาย
会，我跟你讲，你烫到之后，它黑黑的一层，你赶快擦，
รอยก็จะหายไปแต่ต้อง
เออ
它可以
ใช้เวลาหน่อย
อ๋อ
修复皮肤哦。
มันคือบัวหิมะถูกไหม
ใช่ใช่
ใช่บัวหิมะครีมขาวๆอ่ะ
对，
เออ
这个就跟以前阿嬷的白药膏一样，
啊，这个呢？这不是。
这个是它皮肤酸
อ๋อ อันนี้ด็อกเตอร์แมคเค เป็นมิชชันนารีเมื่อ100 กว่าปีที่แล้ว นะเขามาบุกเบิกแล้วก็เป็นหมอคนแรกที่นี่ แล้วก็รักษาชาวบ้านคนในชุมชนอ่ะ
อืม
ฟรี
อืม แมคเคร
แล้วเป็นมิชชันนารีฝรั่ง
ที่เป็น
ชาวแคนาดา แล้วก็มีลูกกับคน taiwan ที่นี่
อ๋อ
แล้วก็ตั้งรกรากอยู่ที่นี่เป็นหมอคนแรกที่นี่เป็นผู้บุกเบิก
อ๋อ
tamsui ที่นี่
อ๋อเป็นผู้อดตั้งสุยแล้ว
แล้วช่วยเหลือ
ครอบครัวเขาก็ยังอยู่ที่นี่
ยังอยู่แล้วก็ช่วยชีวิตชาวบ้านที่นี่
อืม
นะเป็นหมอคนแรกแล้ว ของที่นี่รักษาฟรี
อืม
พอเสียชีวิตไปชาวบ้านก็เลย
อืม
รำลึกในคุณงามความดีเขาก็ตั้งคล้ายๆเป็นรูปปั้นเขาขึ้นมา
อนุสรณ์ อนุสรณ์สถาน
เราไปถ่ายรูปซากุระ
เออ
ซากุระกำลังบาน เครื่องดี คือซากุระมันอยู่บนภูเขาสูงอ่ะ ต้องไปถ่ายที่สูง
เมื่อวานขึ้นที่สูงมาแล้ว
เมื่อวานอุไหลเจอกี่ต้นนะเจอสองต้นเหมือนกัน
เจอสองต้นเหมือนกัน
เดี๋ยว
เราจะชั้นอย่างเดียวเลยใช่ไหม ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นออกชมพูป่ะคะคนละพันธุ์
คนละพัน
คนละพันคนละพัน
ใช่ไหม อ๋อใช่
ต้องยืนตรงกลางแล้วก็ทำท่า
ไปยืนไปยืนไป
นี่อะไรอ่ะ
นี่ต้องกระโดดนะกระโดด กระโดด
หนึ่งสองสาม มาดูมาดู อ่ะหนึ่ง สองสาม สวย สวยจริง ไปเลย
ข้างในมี หน้าถ่ายรูปหลายที่
อ๋อ
อันนี้ไม่มีในโปรแกรมเราเลยนะ
ไม่มีในโปรแกรมไงถึงได้ต้องเอาไกด์มา
เพราะเราไม่รู้
โบสถ์
ไม่เพราะว่าเราเน้นใน
อ๋อ
ตัวไทเปใช่เราไม่ได้มองถึงข้างนอกเลยไง นี่อันนี้ก็สวยนี่ตรงนี้สวยแก
นี่เป็นคลินิกเก่าของดรแมคเค
อ๋อ
100 กว่าปีที่แล้วมารักษาชาวบ้านฟรีที่นี่ ก็อยากอนุรักษ์เอาไว้
แสดงว่าที่นี่ไม่มีรถที่เป็น
น้ำมันก็
น้ำมันมีบ้างมี
น้ำมันเลยอ่ะมีบ้างเหรอ
มีบ้างแต่ว่าไฟฟ้าก็จะมี support อย่างโกโกโร่คันเมื่อกี้
บ้างเห็นบ้างแต่น้อย
คันละ60,000รัฐก็จ่ายให้10,000
อืมเขาคือ support ก็คือรณรงค์ให้
support ให้ใช้
ชายร่างเล็กผู้มั่นคงและกระตือรือร้น พูดน้อย กล้าหาญ ไม่ย่อท้อ นี่คือรูปปั้นบอกเล่าเรื่องราวของดร.แมคเค เขาเป็นมิชชันนารีคนแรกที่เดินทางไปที่ taiwan ตอนเหนือ โดยมาถึง taiwan ในวันที่ 29 ธันวาคม พ.ศ. 2414 จากนั้นเขาก็มาถึงเมืองตันสุยในปี พ.ศ. 2415 ซึ่งที่นี่ยังคงเป็นบ้านของเขาจนกระทั่งเขาเสียชีวิตในปี พ.ศ. 2444 อีกด้วย
กับอันนั้นอันนี้ไม่อันนี้
อันเนี้ยขึ้นชื่อ
อ๋ออันนี้กับอันนี้เหรอ
ของร้อนแล้วก็ของเย็นอีก
ตัว ตัวชาไข่มุก
ได้ได้ได้
ตัวไข่มุกหนึบ
ใช่อันนี้อร่อย
แล้วก็ชานม เราสั่งแบบหวานน้อย อร่อย ถือว่าผ่านแก้วละ60
ส่วนใหญ่ราคานี้เหรอ
ใช่ไหม
60เอง
ไม่ร้านอื่นราคานี้ไหม
60 แก้วใหญ่
ก็60 70นะประมาณเนี้ย
ประมาณนี้นะ
มันมีไข่ลูกไข่มุกลูกใหญ่กับลูกเล็ก
อืม
อืมอันนี้ลูกใหญ่อันนี้เป็นแบบลูกใหญ่
อันนี้ลูกใหญ่
แล้วก็นมชัด ชาชัด อร่อยผ่าน ร้านนี้นะคะ
อันนี้หวานน้อยแล้วนะ มีหวาน
มื้อเที่ยงเราสั่งเป็นบะหมี่ซุปสาหร่าย น้ำซุปหอมหวานกลมกล่อมมากๆ ลูกชิ้นปลาสอดไส้อะไรไม่รู้แต่ลูกชิ้นเด้งมากๆ อร่อยมากๆด้วยนะคะ ราคาไม่แพง พออิ่มแล้วพวกเราพากันเดินกลับไปที่สถานีรถไฟตันซุย เราได้เห็นเต็นท์ขายของ ไกด์บอกเราว่ารัฐบาลสนับสนุนให้คนสร้างแบรนด์ของตัวเอง จึงจัดสถานที่ให้ขายโดยไม่คิดเงิน
แล้วเสียเข้าไป
ถ้าเราใส่แบงค์ใหญ่มันจะทอนเราไหม
ไม่ถอน
ไม่ทอนเหรอ
199 next
รีมูฟกะเสร็จแล้ว
199ละเห็นไหม
อ่า
โอเค
อ่ะไปอีก
นี่มีภาษาไทยด้วยนะ
เฮ้ยยังเห็นไหมมีภาษาไทยด้วยว่ะ
อ่ะเองค่ะ แปะ แล้วก็จะขึ้น
อะไรวะ
เหลือ 188
อ๋อมี88เราก็ใส่เงินเข้าไปถูกไหม
ใส่เงินเข้าไป
เสียเข้าไปดิ
ช้าๆ มันไม่ได้
เออ
ใช่ 200
ใส่ไป 200เลยเหรอ
ใช
ใช่่
ถัดไป
เออ เฮ้ยมันมีภาษาไทยเนาะ
ใช่ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งขยับอย่าเพิ่งขยับ
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง โอเค
เรียบร้อยโอเค
เรียบร้อยนะ
เรียบร้อยละ
โอเค
โอเค
จากสถานีตันซุย เรานั่งรถไฟยาวมาลงที่สถานี 101 เพื่อไปถ่ายภาพ และเช็คอินที่หมู่บ้านซิซี่หนาน ที่นี่เปิด 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น หยุดในวันจันทร์ และในวันอาทิตย์จะมีเปิดท้ายขายของด้วยนะคะ หมู่บ้านซื่อซื่อหนานเคยเป็นหมู่บ้านทหารแห่งแรกใน taiwan จะเห็นได้จากอาคารเก่าๆ ที่นี่ถือเป็นมรดกทางสถาปัตยกรรม จากการล่าอาณานิคมของประเทศญี่ปุ่น จากนั้นเราก็นั่งรถบัสมาอีกนิดนึงมาที่ซอยทาเคมุระมุมยอดฮิตใน IG คิวถ่ายรูปค่อนข้างยาว แนะนำให้คิดท่ามาล่วงหน้าเลยนะคะ จะได้ไม่เสียเวลา จากนั้นเราก็นั่งรถไฟใต้ดินมาลงที่สถานีเจียงไคเชกทางออก 5
มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ มันคือวุ้นเหรอ
มันจะคล้ายๆอย่างเงี้ย
อ๋อ
อย่างนี้เลยนะ30 บาท
มันคือน้ำตาลเหรอ
30 บาท
มันคือน้ำตาลไหมหรือว่ามัน
มีผสมน้ำตาล
อ๋อมันคือวุ้น มันคือวุ้น
อ๋อเหรอ
เออ เอาไหม
ไม่เอาไม่เอา
ฉันจะกินไอติม
อ๋อโอเคโอเค
ตอนแรกสถานที่นี้ไม่ได้อยู่ในแผนของเรา แต่ว่าไกด์ของเราแนะนำค่ะ พอมาแล้วรู้สึกว่าว้าวมาก พื้นที่กว้างขวาง อนุสรณ์สถานเจียงไคเชกตั้งอยู่ใจกลางเมือง และที่นี่มีพื้นที่ประมาณ 25 เฮกตาร์เลยนะคะ บันไดทั้ง 4 ด้านถูกสร้างด้วยหินอ่อนสีขาว เราเดินอ้อมไปด้านในและขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้น 4 ตอนแรกดูจากในรูปเหมือนจะธรรมดา แต่พอเห็นรูปปั้นจริงแล้วรู้สึกใหญ่โตน่าเกรงขามและสวยงามมากๆ วันนี้เราโชคดีมากๆที่การโชว์ผลัดเปลี่ยนเวรของทหารกำลังจะเริ่ม โชว์มีความสวยงามและพร้อมเพรียงกัน ให้สังเกตจากในคลิปนะคะ ผู้คนรอบๆจะเงียบและชมกันด้วยความตั้งตารอ
以前我当兵的时候，身材就这样瘦瘦。
ไม่มีไม่มี ผมพิธีมีควงปืนสั้นๆ5 นาที ไม่เกิน10 นาทีก็จบละ
可是
เล่นลวดลายนิดนึงแค่เนี้ย
我可能会被杀。
ให้นักท่องเที่ยวชม ทุกๆชั่วโมง
小时候带你去小时候有去那个鬼那他们那里拿那个鱿鱼。
ถ้าปืนร่วงพื้นนะ โดนตักเตือน
那个名牌，那个绿色那个名牌，
ต้องพร้อมเพรียงกัน ปืนไม่ร่วงพื้น
四五十年没有改变过。对啊，我以前也是在这个。
ต้องเป๊ะ ก็คือทหารพระราชวังนั่นแหละ
可是那个兵长，带队的兵长，好像是
ว่าเราไม่มีอย่างนี้หรอก
三级，
อ๋อนี่เสร็จแล้วใช่ไหมคะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
他是专长是。我以前四万的时候，我站车站出万两
เล่นลีลานิดนึง
啊，没办法，我是亲兵啊。
พอดูโชว์เสร็จเราก็ไปหาชานมไข่มุกกินกัน ที่ร้านนี้เขาว่ากันว่าเป็นเจ้าแรกของโลก แต่โดยส่วนตัวรู้สึกว่าราคาแอบแพงไปนิดนึง และรสชาติไม่ได้ถูกใจหรือว้าวขนาดนั้น ถ้าเทียบกับราคานะคะ และก็แอบรู้สึกว่าชานมไข่มุกที่ตันสุยวันนี้แก้วละ 60 บาท จะมีความหอมชาแล้วก็ความเข้มข้นของชามากกว่านิดนึง ย้ำนะคะความคิดเห็นส่วนตัวนะ จากนั้นเราก็เดินกลับโรงแรมเพื่อพักสักแป๊บก่อนมื้อค่ำ ระหว่างทางไกด์พาเดินเล่นชมเมืองด้วย
อันนี้นะครับเป็นประธาน ตึกทำเนียบประธานาธิบดี taiwan นะครับที่เขาทำงานอยู่ตรงนี้
อืม
ที่กุมอำนาจสูงสุด3เหล่าทัพ
ก็อยู่ที่นี่
ตึกสีแดงนี่นะ
อ่าฮะ
ปัจจุบันชื่อท่านประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อ นะเขากุมทหาร3เหล่าทัพแล้วก็ทำงานอยู่ที่ออฟฟิศตรงนี้ ซึ่งเขาจะ พยายามต่อสู้กับจีน โดยมี สหรัฐอเมริกาเนี่ยช่วยหนุนหลัง taiwan สู้กับจีนอยู่ นะครับ ถือว่าเป็นศูนย์อำนาจสูงสุดของประเทศ taiwan เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันข้างหน้าชัดๆเลย
หิวแล้วอ่ะ จากที่พักของเรานั่งรถบัสสาย 18 ไปซีเหมินติง ไกด์ของเราพาไปกินร้านชาบู แต่ไม่ใช่แบบบุฟเฟ่ต์นะคะ เขาบอกว่าที่นี่คน local กินเยอะมากๆ จากนั้นไกด์ก็พาไปสอนวิธีปรุงน้ำจิ้มแบบคนไต้หวัน ที่นี่จะเป็นแบบหม้อใครหม้อมันเซตใครเซตมันเยอะมากๆเลยค่ะ
อืม หม่าล่าเข้มข้นมาก
เข้มข้นเหรอ
เนื้อนุ่มมาก
นุ่ม
สุด อร่อย อันนี้คือไม่ได้จิ้มน้ำจิ้มเลยอ่ะ อุ้ยน้ำจิ้มอร่อย
เออขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
หมูเส้น ผมใส่หมดแล้วนะ
สรุปมื้อนี้อิ่มมากๆเลยค่ะ กินเกือบไม่หมดแน่ แล้วเราก็พากันไปเดินย่อยที่ซีเหมินติง แน่นอน mission ของเราที่ซีเหมินติงก็คือการตามหาของฝาก เข้าร้านนั้นออกร้านนี้ แต่ก็ไม่ลืมแวะช้อปปิ้งให้ตัวเองด้วย อิ่มมากๆเลยค่ะ วันนี้ขอจบวันที่ 3 แต่เพียงเท่านี้ วันที่ 4 เราจะไปไหน ตามดูคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันจนจบ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
The Journey My Path.